นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปแอบดูไข่ห่านกัน แทนจะดัน เป็นยังไงบ้างนะ โอ้ดูการทำรังของเขา แอบดูหน่อยสิ โอ้ ไข่ห่าน1 2 4 6 8 10 11 11 ฟองในนี้นะทุกคนค่ะนี่ก็เป็นรังนะคะทำจากยางรถเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะก็เอามาหั่น ทำเป็นรังให้เขานะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูไข่กันทุกคน มันน่าจะกลางวันนี้ ไม่เกินไป เดี๋ยวตอนเย็นเรามาส่งมาดีกว่า โอ้ทุกคนดูไข่ ว้าว ผลผลิตจากฟาร์มเราของทุกคน นี่นะคะเขาว่ากันนะคะว่า เลี้ยงห่านไว้นะคะก็ดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถ ไล่คนได้นะคะไล่คนได้ แล้วก็ไล่งูได้หรือแล้วก็แบบคอยดูแลพวกแบบไม่ให้พวกสัตว์เลื้อยคลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาทำอันตรายเรานะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคน ว้าว โอเคค่ะวันนี้เราก็พามาดูไข่ห่านบ้านเรานะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสระน้ำกัน ไปดูสระน้ำกันค่ะนี่ค่ะทุกคนจำได้ไหมคะว่าแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้คือ มีแต่ ป่ารกๆนะคะนี้เราก็ให้แมคโครนะคะมาทำการขุดลอกนะคะขุดลอกทำเป็นสระน้ำให้เราแล้วนะคะทุกคน ก็ยังมีน้ำบ้างนิดหน่อยนะคะตามธรรมชาติเดิมของเขานะคะ แถวคันเขาเรียกอะไรล่ะ คันสระน้ำนี่เราจะปลูกอะไรดีคะทุกคน ใครมีความรู้นะคะว่าควรจะปลูกอะไรนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะต้องขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ โอเค จ้าเอ๋ จ้าเอ๋คอรอนน้อย ชื่อไซงอนนะ คอรอนไซงอน โอเคทรงผมนี่นักเรียนมากนักเรียนเชียว โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็พามาทัวร์ดูไข่ห่านของเรากันนะคะ ทุกคนค่ะ บ้านเราก็มีมะเขือพวงด้วยนะคะ ทุกคน แต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ค่อยสวยเป๊ะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ได้บำรุงนะคะ นี่คือปล่อยธรรมชาติไม่มีสารเคมีใด ๆ เลยนะคะ ห่านมาแล้วห่านมาแล้ว ห่านโข่ง ก็ไม่ไปลงสระล่ะ ไปลงสระไปลงอ่างใหญ่ก็ได้ ตัวเองก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆแล้วเนาะ เอาโอ้โห ตีปีกใหญ่เลย ตีปีกใหญ่เลยค่ะ เอาเต็มที่เลยลูกอ่ะ กำลังกินน้ำเพื่อนนั้นน่ะโอ้โห ลงไปแช่ทั้งตัวเชียว เอาลูกเอาให้สบายใจเลย <laughs> หันหันหัน เออ